ไปเร็ว เร็ว เร็ว เอ้าหนีทำไมอ่ะ เฮ้ยโม่ไอ้โม่โม่เร็วโม่เร็ว หมาหรือควายนะ ไป เร็วโดดไป ไปเร็วไปเอามา ไป ไปโดดไปดิ ไม่กล้านี่ว่าไปเร็ว ไป โดดไปจมแน่อามี่ เลยโม หมาเตี้ย หมาเตี้ย ไปดิ คันนาอยู่แค่คันนา